แฟนลูกยางประทับใจโมเมนต์น่ารักพรพรรณ เกิดปราดยืนปลอบรุ่นน้องวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่ร้องไห้หลังเกมลูกยางลีกเกาหลี ควันหลงวอลเลย์บอลหญิงโควีลีกเกาหลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่ ไอ บี เค อันโทษของชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตทีมชาติไทยเอาชนะไฮพาดของโมเมธนัชชาสุขสด สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า หลังจบเกมมีโมเมประทับใจเมื่อโมเมธนัชชาได้เข้ามาพูดคุยกับชมพู่พรพรรณ รุ่นพี่ในทีมชาติดูเหมือนโมเมจะร้องไห้ก่อนที่ชมพู่กอดลูบหลังเพื่อปลอบใจทำเอาแฟนลูกยางชาวไทยประทับใจเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากนัดต่อไปไฮพาดของโมเมธนัชชาพบแทจอนชองกวานจังเรสปาพบวันที่ สิบสาม ธันวาคมส่วน ไอ บี เค ของชมพู่พบฮึงกุกไลพิงสไปดาเอวันที่ สิบสี่ ธันวาคม